ครับวันนี้อยู่กับผมเทลอีกแล้ววันนี้เข้าสู่รายการเกม Minecraft วันนี้เราจะมาตี Wither กันนั่นคือบอส Wither ตัวแรกของเรา ซึ่งผมได้หาหัว Wither ไปแล้ว ใครสามารถไปดูคลิปได้ใน EP ที่ประมาณ 12-13 นะครับ ซึ่งก่อนไปตี Wither ผมแล้วก็น้องผมจะทำการตี Wither ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้กรอบผมใกล้แตกแล้ว
กำลังเล่น minecraft กับพี่ชาย
งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่ผมเตรียมของเสร็จเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เสียเวลา ใช่ไหมน้องเกลจะตัดไปช่วงที่เราเตรียมของเสร็จเลยใช่ไหม เพราะผมจะตัดข้าวไปแลกชุดเกราะไปเดี๋ยวเราตัด
A few moments later.
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราเตรียมของเสร็จแล้ว
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้พวกเราเตรียมของเสร็จแล้ว
ก็จะพูดตามพี่ทำไมไปน้องเกลเดินตามพี่มา
<laughs> ได้เลย
เราจะไปตี Wither กัน
ได้
ก่อนอื่นเลย นี่คือทางลงไปตี Wither
ทำไมเราไม่หยิบโล่มา
โลกมันจำเป็น กดตรงนี้ซะ กดนอนแล้วก็ตื่น
เอา
กดนอนสิ
เราอยู่ข้างบน
เฮ้ย กดตรงนี้แหละ เตียงเดียวพอ ลงมา
ลิฟต์ ลิฟต์
ไปสุดขอบนู่นเลย
แต่พี่เธอบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่
ก็ตรงนี้ตัวเองไหมตอนแรกต้องเก็บไปถึงตรงไหนอะ
ก็ตอนแรกหนูก็หมายถึงตรงนี้
ไปเลยห่างจากบ้านไกลๆเลย
โอเค
เดี๋ยวมันทะลุ หรือจะลงมาอีกอะตรงนี้มีทางไปอีกนะ
อย่ามันก็จะมืดมากเลย
ไปไปทุกท่านไปเราไปตี Wither กันทุกคน
โอเคไป อู้
ใกล้สุดขอบแล้วใกล้สุดขอบแล้ว
โอเค
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าไอ้ที่ขุดอันเนี้ยของเราจะได้ไม่ต้องเกี่ยว
นี่
มันสามารถขุดออฟไม่ใช่ขุด bedrock ได้ แต่ผมก็อยากกวนผู้ชมนะครับว่า <laughs> เดี๋ยวผู้ชมจะตั้งข้อสงสัยว่า เอ้ยมันมาอย่างไง <laughs> แป๊บนึงขอวางทหารองครักษ์ก่อน
รู้ ไอรอนกู
เอออย่าเกลวาง soul sand ไว้วาง soul sand
ตึ้ง ไม่ได้ตึ้ง
หัวอยู่ที่ใครอ่ะหัวอยู่ที่พี่ใช่ไหม หัวอยู่ที่พี่ใช่ไหม
น่าจะใช่เปิดดูก่อน
อยู่ที่พี่
โอเค
อ๋อนั่นน่ะนี่น้องเกลนี่เตรียมดาบให้พร้อม
ตึ้งตึ้ง แต่เราต้องหนีนะ หนีตอนที่มัน
เก็บเปิ้ลทองเก็บเปิ้ลทองเก็บเปิ้ลทอง
ทองหาย
หนึ่ง
หนูจะสู้แบบไม่ใช้
สอง
เป็นทองเพราะหนูมี5 อัน
หัวเดียวหัวเดียวอีกหัวเดียว อีกหัวเดียวแล้วอีกหัวเดียวแล้ว สามวิ่ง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 
วิ่ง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 ไอ้ละตัวเล็กสิ
เอาแล้วกระเลมเอาเลยเอาแล้วกระเลม เอาเลยเอาแล้วกระเลม
มันฆ่าไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วสู้ดิ เอาเฮ้ยมันขึ้นบนมันขึ้นบน
หนูไม่กลัว
มันขึ้นบนพี่มองไม่เห็นพี่ไม่ใช่กลัวอะไร
ตายกันหมดแน่ เออมานี่
กดรอพี่ด้วยไอ้องครักษ์คนตัดไม้รอด้วย กษัตริย์ไม่มีกษัตริย์ไม่มีที่ขุด
ตายเออตาย
กษัตริย์ไม่มีที่ขุด
ถ้ามีอะไรที่จุดไฟได้ ถ้าเราจุดไฟอะไรสักอย่างมันจะมีไฟไหมแบบใช้ดาบจุดไฟ
ได้ละเออเฮ้ยเฮ้ยขุดหินให้โอเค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 ดีเลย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 
เออ
เอ้ยใหญ่มันขึ้นเลยนะตรงนั้นฟาร์มเหล็กตรงนั้นฟาร์มเหล็กใหญ่มันขึ้นไป
ฟาร์มเหล็ก อุ้ย แต่
ไหนอะมันอยู่ไหนน้องเกลพี่มองไม่เห็นมันมืดอ๋อนี่ไงตีตีนี่นี่มาดิเอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกโอ้
นั่นไง
โอ้
อุ้ยเรายังไม่ถึงสถานะกลัวเลย
ก็เราคิดแอปเปิลทองไง
ไม่ได้กินไง
เฮ้ยมันอยู่ไหนพี่มองไม่เห็นเอ้ยมันลงไปแล้วนี่ เอ้ยมันอยู่ข้างล่าง นี่น้องเกลตรงนี้ตรงนี้ เออนี่มาดิมาดิเออพี่ปักไฟให้น้องเกลตีไปตีไปตีไปพี่เป็นแค่กษัตริย์กษัตริย์กษัตริย์มีหน้าที่
ตอนนี้ถึงได้ ทำเหมือนว่าตัวเองเป็นข้าแล้วแน่เหรอ
เออ นี่มาลงมาลงมาลงมาเออ ไอ้น้องเลมตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
กระจอกจริงๆสู้เฮ้ยเฮ้ยมันจะหนีมันจะหนี
เดินขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันถึงชั้นหินแล้ว
มันถึงได้หินแล้ว
ตอนมัน
ตอน
เอ้ยแอปเปิลทองหมดแอปเปิลทองหมดเป็น โอ้ย lapis lapis พี่ตีก่อนต้องจะตีก่อนพี่เก็บ lapis ก่อน lapis lapis lapis
แอบเป็น ทองไม่เอาหมดนะ
คือขึ้นไป
ไม่มีแอป
เฮ้ยมาดิมาดิ
มันแน่
มา เอ้ยมัน phase สอง phase สอง phase สองมันกำลังหนีลงดินตามไป โอ้ยเกือบโอ้ยตายแป๊บนึงพี่โดดลงมาแป๊บนึงโอ้กระตุกกระตุกกระตุก อย่านะเลือดเหลือน้อยกษัตริย์เดียวขอเป็นคนเก็บกวาดเองนะเอ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตาย
อุ้ย
มันอยู่ไหนเนี่ยน้องเกลแจ้งพิกัดให้พี่หน่อย อ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังโอเคโอเคขอบคุณขอบคุณ
พี่เอ๋ รู้ป่าวว่าหนูใช้แบบ หนูเหลือสองหนูเหลือ3,000แล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันเก็บแอปเปิลทองเก็บแอปเปิลทอง
เออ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 
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เออเออ
โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
อุ้ยอ๋อก็คงอยู่ว่าเรา ไปหลังถึงมันไม่ยอมปิด
เดี๋ยวแล้วมันตีเข้าไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ตีเข้า เออ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตาย
เรามีน้องเป็นผู้ช่วย
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว แต่ตอนนี้ หินมันเยอะมากมันเจาะหิน
อุ้ยแต่ตอนมันตายเราก็
อุ้ยเพชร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 
ไหนเพชรไหนเพชรไหนเพชร
ตาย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 แล้ว มีท็อตไหมพี่เห็นเพชรตรงเนี้ย เฮ้ย star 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 star
กองหนูเต็มแล้วอ่ะ
ไปเคลียร์ monster กระจอกนั่นก่อนดิ
มันจะจบ
โอเค
ฉันที่คือ คนที่ฆ่ายากอะไร ยากสามหัว
นี่ติดไฟด้วยเหรอ
อ่ะ
เรียบร้อยให้ผู้ชมคราวนี้
อุ้ย
Wither บอสตัวแรกของเราที่เขาบอกเก่งนักเก่งหนาของ Bedrock ได้กระจอกไปเรียบร้อยแล้วโดยน้ำมือของกษัตริย์เทวผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้
อืม
เฮ้ย Wither ต้องเจ้า Wither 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 ตี Wither ตี Wither ตี Wither ตี
เห็นนะ ร้อนเลย
ร้อนอะไรล่ะ
ร้อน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 
ไม่ร้อน พี่มีทอสนะสอนนะเมธคิดดีๆคิดดีๆ
เออ โอเคไปกัน
ไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกัน
หยิบยังอ่ะ
หยิบแล้วหยิบแล้วได้มาหนึ่งอันแล้วนี่ไง เดี๋ยวไปทำแสงไฟกันให้ผู้ชมดูหน่อยไป
ทำบีคอน
beacon
เราอาจจะต้องทำใน
beacon ใช้อะไรทำนะ
เพชร
แม่งเอ้ยเพชรก็ยิงไม่มีโย เอ้ยตรงนี้มีเพชรอ่ะ มันขุดเจอเพชรได้เราอ่ะ
ไม่มีที่ขุด
ไงพี่มีอยู่
หนู
ไม่มีฟิลทอน
ทิ้ง เราสร้างกับดักได้นะ
กับดักอะไรอ่ะ
กับดักมอนไง
เป็นไงท่านผู้ชมตอนนี้ผมขอหา ก่อนว่า มีเพชรแถวนี้ไหมพอดีว่าโลภนะแล้วลงไปทำไมอ่ะ ข้างล่างมีอะไร
ทิ้งของ
มีลาวา
มันมีลาวา
โดดลาวาตายไป
โอเค เจอกันที่บ้าน
ผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับผมเปิดของไม่ตกไว้ทิ้งของลาวาแต่เราของไม่ตกใส่ลาวาน้องเกลจะเลยแหละ
เออลืมไป
ใส่ตัวเต็มไปทำไมเล่าเปลือง
ลืม
สักพักพี่เผยดึงสตาร์
แล้วมันมีติดไฟต่อนะ
เหรอ
เออมันมีติดไฟมันมีกันไฟตั้ง20เออ
<laughs> กษัตริย์เทวผู้ยิ่งใหญ่ผู้เดียว
เกิดตรงนี้แบบ
อ่ะพี่ลืมไปพี่มีติดพี่มีกันไฟ ใครได้ช่วยพี่หน่อยสิ
ดูขี้เกียจเลย
ท่านผู้ชมตัดไปตอนที่โยนบ้านเลยแล้วกันเนาะไป
A few moments later.
อ๋อ
เรียบร้อยเกิดแล้ว
ไว้จัง หนูขึ้นแล้วเนี่ย
คือเดินรถไฟใช่ไหม
ไม่หนูขึ้นด้วยมือ
เอ้ยแล้ว beacon มันทำด้วยอะไรนะเออ beacon ใช้อะไรมาทำเลยนะไอ้ฐาน beacon เหล็กใช่ไหม
เหล็ก ให้มันกรีดร้อง หนูขึ้นข้างบนเร็วกว่า
จะลงมาดีๆส่งรถไฟลงมาข้างล่างให้พี่ด้วย
มันไม่มีรถไฟ
จะดีก็มีเองแหละ
มันไม่มีรถไฟอยู่ข้างบน
จะมีดีไหม
รถไฟหมดแล้ว
จะมีดีๆไหมรถไฟ
มันไม่มีจริงๆอ่ะดูนี่
ข้างล่างมีรถไฟอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยเพชรอย่าบอกนะเพชรไม่พอ
หนูอยากรู้ว่า ดอกไม้ Wither ไปทำอะไร
ไม่รู้อะพี่ไม่ใช่สันทัด
เหมือนคุกเลยตรงนี้
เรื่อง ตรงไหน
เนี่ยเป็นเหมือน
เดี๋ยวขึ้นไปดูเอารถไฟอยู่นี่ ขึ้นไปท่านผู้ชมนี่ขึ้นไปทำ beacon กัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ไม่มีการเสร็จกำแพง
กำแพงเสร็จแล้ว
หมายถึงกำแพงทองแดง
ตั้งหัวมันเถอะกำแพงทองแดงกันอะเปลี่ยนดูกำแพงใหม่เนี่ย
ไหน
นี่ท่านผู้ชมผมพาไปดูกำแพงใหม่ ใน ตอนนี้ปราสาทของเราเริ่มขยายอาณาเขตเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไอ้บ้านต้นไม้อะจะเหลือแต่ตอ
ไม่
<laughs> นี่ไง
แล้วเดี๋ยวอันนี้จะเหลือแต่ซากปรักพังนะครับ
เจ้าตีพี่ไม่เข้าแล้วนะเดนิเกลคิดดีๆ
ติดไฟ
ติดพี่มีกันไฟนะ เอ้ยไปหา
พี่เธอมีโทเทมเท่าไหร่อ่ะ
อยู่สามอันนะพี่ตายเขาพี่โดดจากที่สูง
เมื่อกี้หนูเคยมีอยู่5 อัน
ท่านผู้ชมเหมือนว่า เราจะทำ beacon ไม่ได้ทำฐาน beacon ไม่ได้ เพราะเราไม่มี
ไม่ก็แค่ ก็ใช้บล็อกเหล็ก 3-4 อันไง9 อัน
สามอันได้ไหมเอ้ย9อันได้ไหม
ได้9 อันวางเป็นสี่เหลี่ยม
ไปหาเหล็กมาสิไปหาเหล็กมา เหล็กมันจะขาดแคลน ครั้งมโห
ใช้ ใช้แร่หลายแร่รวมกันได้อยากรู้ว่าใช้ copper ได้ปะ
ครับ ไม่ได้ไม่มีเนี่ย
ใช้ทองแดงไม่ได้
เหล็กหมดแล้วเหรอเนี่ยต้องไปฟาร์มเหล็กแล้วเหรอ
ใช้ทองไง
ทองก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะ
ฟาร์มทองไง
ไม่ได้ไอ้นั่นไว้ ผมจบมาหนึ่งนะขอไปเอาหาดูเหล็กข้างล่างก่อน
ก็รวมของไง
รวมของนี้ต้องเกล
รวมเหล็ก
ปืดปืด ปืดปืด
แล้วก็แค่รวมเหล็กทือง
ป ด
เอ้ยรวมแร่ทุกอย่างไง ใช้ netherite ไหมล่ะ แล้วถ้าเราใช้
นี่
netherite อะ
เปลืองอะเด เราจะขุดหาเจอแต่ละบล็อกขุดเจอยากกว่าเพชร
เอ้ยแมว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 
มีบ้านมีเป็นโหลเกล
แมวแมวแมว ไม่ไม่ไม่อันนี้พิเศษเลยอยู่ในพระราชวัง
พวกแมวชั้นสูง
แมวชั้นสูงต้องเทแมวต้องสูง
ไม่มีปลานะเดี๋ยวทำตลาดปลาท่านผู้ชมเดี๋ยว part หน้าผมจะมาทำตลาดปลาให้ดู นี่หัว Wither ขอหน่อยนะ
ไหน อ้าวแม่ ไปตกแต่งอ่ะ
จะไปถือไว้ตอนจบคลิป
อ๋อ
พี่จะเอาอะไรนะข้างล่างเอาเหล็กใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ทำไอ้นั่น beacon ไหนดูดิ beacon ทำไง ทำไงวะ
เขียนว่าเบคอนเบคอน
Beacon มัน beacon obsidian น้องแก้วลงไปหา obsidian ไหมพี่น้อย
ขี้เกียจอะ ไปหา
อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ได้เรื่อง หากระจกให้พี่หน่อย
มันมีนะ ก็แค่หาทรายไง
ไปถามบ้างก็ได้วะ ไปหาจากฟาร์มพึ่งก็ได้ท่านผู้ชม
เออเออ
มีคน เนี่ยไม่ต้องนะผมคือกษัตริย์ไอ้นั่นเป็นแค่คนตัดไม้อย่าไปสนใจมันเลย
จริงๆแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปวันนี้คนตัดไม้ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ปื๊ดกษัตริย์อยู่แค่นี้แหละในคลิปนี่แหละเดินขึ้นเดินลงกดตัดไม้ไม่ได้เรื่อง
ใต้ดินมันมีทรายปะ
จะมีได้ไงล่ะ อย่าบอกนะข้างล่างไม่มีโต๊ะครับ
มี เนี่ย
ได้แล้ว beacon หนึ่งอัน
B R E B มีคนเอ้าทำไมหนูจำได้ว่ามันต้องใช้เพชรอะ
ก็มือใช้เพชรไงเออไม่ใช้แล้วมันเปลี่ยนมั้ง
อ๋อ
มั่ว เดี๋ยวต้องไปพี่จะทำอะไร แล้ว beacon ทำไมวะพี่ไม่เข้าใจ beacon จะทำอะไรได้นะ
beacon ให้เอฟเฟกต์กับเราได้
ขุดเร็วนี่เหรอแต่เรามีที่ขุดพวกแม่ขุดอยู่แล้วนะเกล
ใช่แต่ว่าต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ
ที่ขุดของพี่มันอันตรายนะ
ขุดเร็ววิ่งไว
เดี๋ยวก็ใช้กับ Wither แล้วกัน
ฮะ
เอ้ยใช้กับ Warden Wither ตายไปแล้วลืมไป
<laughs> อีก
ตอนนี้มีอยู่ บล็อกมีหมด4อันต้องการอีก5อันอย่ามันเสียงดังเข้าไมค์
โอเค
มี6อันแล้ว
กด ทำให้มันมีเสียงดังเข้ามา
เฮ้ย
14
ทำจบแล้วกันเนาะช่วงนี้มันนาน
โอเค ใช่ใช่ใช่
นานเหลือเกิน
มันจะนานมากวางหาพวกบล็อกเหล็กอะไรประมาณเนี้ย
แล้วไปวางตรงไหนวางไว้หน้าบ้านแล้วกัน
นาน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 เอ้ยเราก็วางไว้ใต้ดิน
น้องเกลมองหน้าดิ
นะ
ใส่ผ้าปิดปั๊มกันเหรอ
ไม่
ไม่ได้ใส่กอ
กดใต้ดิน
หาพี่ให้เจอแล้วกันพี่อยู่ไหน
อืม
หาพี่ให้เจอแล้วกัน
แล้วก็เรามาไม่ใส่กดสู้กันสิ
หาพี่ให้เจอแล้วกันพี่อยู่ไหน ไอ้คนตัดไม้เอ๋ย ลากเก้าอี้มันเสียงดังเข้าใหม่
จะเสียงดังเข้าใหม่ได้ยังไง
ได้
เอ้ย
ไอ้ หน่อยนะไอ้คนทรยศไอ้คนทรยศ เอ้ยนี่
แล้วถ้าเราอัด
จ้ะ ไอ้ไงมาสิท่านผู้ชมก่อนตัดไปโอเคตัดเลยตัดไปข้างหน้าเลยตัดตอนบล็อกเสร็จแล้วเรียบร้อย
A few moments later.
เสร็จแล้วท่านผู้ชมไปท่านผู้ชม ไปน้องเกล
หนูเพิ่งเดินขึ้นมาเนี่ย
รถไฟมีไม่ใช้
มันไม่มี
เราจะเป็นแค่รถตัดไม้นี่ไงแล้วไม่มีพี่ขึ้นมาได้ไงเนี่ยดูซิน่ะดูข้างหลังนี่น่ะดู นี่
ทำไมหนูขึ้นมาไวกว่าพี่เทวอะ
ก็พี่มาทีหลังไปน้องเกล
ไป
เราไปปลุกอัญเชิญ
ดูเขาเปิดคลิปก่อนโอเคเรามาถึงแล้วเรากำลังจะปลุกอัญเชิญเฮ้ยแล้วถ้าเราใส่ไปใต้ดินน่ะ
ไม่ทันแล้วขึ้นมาแล้ว อ้าวบล็อกหายไปอันหนึ่ง เดี๋ยวนะ
บล็อก
มันต้องบล็อกอันเดียวกันปะเนี่ยหรือบล็อก
ไม่รู้ลองวางดูก่อน
3
สอง
2 1โอ้ยแสงสว่างของอาณาจักรเทวถูคือ
ปากเทล แป๊บนึงนะเลือกก่อนขอเลือกก่อนอู้วิ่งไว
มันเลือกได้เดี๋ยวไหนเรื่องไหนเลยเรื่องไหน
เอ้าต้องใช้แร่
ลองใช้แล้วสิ ไม่เป็นไร
ใช้แร่เหล็ก
ก็จบกันแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาทำการฆ่า Wither กับน้องชายกันนะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ไอ้ซอมบี้นางงอไป
ซอมบี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วจากนั้น part หน้าเป็นการสร้างตลาดปลาซึ่งผมสร้างเดียวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวช่วยด้วยผมสร้างเดียวแล้วเพราะน้องชายผมไม่ได้เข้ามาช่วยสร้างอยู่แล้ว
จริงเหรอ
มันขี้เกียจ ไว้เจอกันนะข้างหน้าบ๊ายบายเอาเกี่ยวฆ่าซอมบี้ดิพี่กำลังจะตายพี่กำลังจะตาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บายหนูจะฆ่า แล้วซอมบี้